สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินโซนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ดินเราค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ อยู่ตำบลพังตุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ รถสวนกันได้เลย น้ำประปา ไฟฟ้า พร้อม เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินเราเป็นที่ราบสวย มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย เสาไฟฟ้านะคะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้ำประปาก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเราเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ กว้างอยู่ที่ สามสิบสี่ เมตร ทางทิศเหนือนะคะ นี่ค่ะ แนวเขตของที่ดินเราความลึกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เมตรค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้าน การเดินทางสะดวกสบายเลย ด้านหน้าที่ดินเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ บริเวณรอบๆของที่ดินเรานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ ขุดโคกหนองนาทำสวนทำการเกษตร แล้วก็ปลูกต้นไม้กันค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน บรรยากาศรอบๆ เริ่มมีเพื่อนบ้านทยอยมาสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันแล้วค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สามสองหนึ่งศูนย์ ห่างจากที่ดินเราค่ะเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้น ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ หลักเขตหลักหมุดของที่ดินเราครบทุกจุดเลย ที่ดินเราล้อมรั้วลวดหนามไว้ทั้งหมด สาม ด้านเรียบร้อยแล้ว เหลือด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้ล้อม น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ เพื่อนบ้านก็เริ่มมาลงต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตรกันแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ที่ดินเป็นที่ทุ่งหญ้าโล่งๆเลย แปลงสวยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมเป็นโฉนด นสสี่จ ขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนบ้านก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ ทำสวน ทำการเกษตรกันแล้ว การเดินทางสะดวกสบาย หาของทานก็สะดวกสบายนะคะ จากปากซอยถนนสายหลักหมายเลข สามสองหนึ่งศูนย์ ก็มีร้านค้า ร้านอาหารของชาวบ้าน หลักเขตหลักหมุดมีครบทั้ง สี่ จุดของที่ดินเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักหมุดของที่ดินด้านหน้า ที่ดินแปลงนี้ถือว่าทรงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างนะคะ เป็นที่ดินเป็นที่ราบเลย จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราเพียง เก้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ จากปั๊มน้ำมันปตท เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านกาแฟอเมซอนนะคะ อยู่ที่ สี่ กิโลเมตร จากวัดถ้ำเสือ ร้านกาแฟมีนากาแฟนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จากเทศบาลหนองตัดยานะคะ อยู่ที่ สิบ กิโลเมตรค่ะ จากมอเตอร์เวย์กาญจนบุรีนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตร จากวัดทะเลสาบค่ะ อยู่ที่ สอง กิโล ใกล้ๆที่ดินเรานะคะ ก็มีสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลของกาญจนบุรีค่ะ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ มองเห็นวิวภูเขาด้วย ที่ดินเราเป็นเขตติดต่อนะคะ ระหว่างตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีเราค่ะ ถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย จะมาทางเส้นมอเตอร์เวย์ของกาญจนบุรีก็ได้ หรือว่าจะเข้าเส้นอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปค่ะ ดิมีขับรถพาชมนะคะ ตั้งแต่ที่ดินเราออกไปยังถนนสายหลักหมายเลข สามสองหนึ่งศูนย์ เลยค่ะ ตลอดสองข้างทางของเพื่อนบ้านนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านตลอดสองข้างทางเลย อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ไม่เปลี่ยว การเดินทางสะดวกสบายนะคะ บรรยากาศดีด้วย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยที่ดินเราเนื้อที่ สองไร่ค่ะ อยู่ตำบลพังตุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ หลักเขตหลักหมุดของที่ดินเรามีครบทุกจุด น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ เพียง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย ราคานี้ถ้าชอบยังต่อรองราคาได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นแหล่งชุมชนเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตา หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะก็กำลังจะถึงปากซอยเลยค่ะ ก็จะติดกับถนนสายหลักหมายเลข สามสองหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็มีเพื่อนบ้าน มีร้านค้าร้านอาหารของชาวบ้านเลย ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสายหลักหมายเลข สามสองหนึ่งศูนย์ เลยค่ะ ห่างจากที่ดินเราเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ